ปุ๋ยหมักสูตรนี้ก็คิดค้นด้วยตนเองนะครับไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใคร นะ ใช้เป็นสูตรตัวเองท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับเวลาทำอะไรไปดูช่องนู่นนี่นั่นมาหรือดูช่องผมไปแล้วก็ไปประยุกต์ใช้บ้างนะครับประยุกต์ใช้บ้าง น้ำหมักอันไหนที่เรามีเราก็เอามาใช้ นะครับอย่าหมักโชว์อย่าหมักตั้งทิ้งไว้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงครับเกษตรมือใหม่ วันนี้ ผมจะทำปุ๋ยหมักชีวภาพพลังบวก ให้ท่านผู้ชมดู สูตรไหนก็ทำมาแล้วครับ วันนี้มันจะมีพลังบวกอะไรมั่งจะมีส่วนผสมอะไรมั่งนั้น เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา ชมใกล้ๆตรงกระบะที่จะผสมตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างส่วนผสมของมันแล้วก็ จุลินทรีย์จะใช้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เดิมทีคลิปต่างๆที่ผมได้ทำมาผมก็เคยทำแล้วว่า ปุ๋ยหมักแกลบขี้วัวหมักแกลบหรือปุ๋ยหมักแกลบเนี่ยขี้วัวกับแกลบก็ทำมาแล้วขี้วัวกับแกลบแล้วก็ลำละเอียดก็ทำมาแล้วเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่จุลินทรีย์ลงไปหมัก 7-8 วันก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเพิ่มนี่อีกตัวหนึ่ง ขุยมะพร้าวนะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับเนี่ยผมเอาไปแช่ เอาสารแทนนินออกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักของผมวันนี้ ปุ๋ยหมักสูตรนี้ก็คิดค้นด้วยตนเองนะครับไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใคร นะ ใช้เป็นสูตรตัวเองท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับเวลาทำอะไรไปดูช่องนู่นนี่นั่นมาหรือดูช่องผมไปแล้วก็ไปประยุกต์ใช้บ้างนะครับประยุกต์ใช้บ้าง น้ำหมักอันไหนที่เรามีเราก็เอามาใช้ นะครับอย่าหมักโชว์อย่าหมักตั้งทิ้งไว้ส่วนตัวน้ำหมักวันนี้ที่จะใช้ก็จะมี นี่จุลินทรีย์ EM ครับเป็นตัวขยาย ที่ขยายแล้วก็จะเอามาใช้วันนี้ ส่วนเจ้านี่ <coughs> น้ำหมักเปลือกมังคุดนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์หัวปรี นะหัวปรีนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ขุนจุนุมาเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวพอดีมันมีปนไอ ฮอร์โมนไข่มานิดนึงมันเลยเป็นสีขุ่นๆลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นปนฮอร์โมนไข่มานิดนึง ส่วนเจ้านี่เป็น จุลินทรีย์จาวปวก จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่จะใช้นี่ก็คือ กากน้ำตาลที่ผมผลิตเอง นะมันอาจจะเป็น หน้าตาจะมันไม่ดำเหมือนน้ำเชื่อม นะหน้าตามันอาจจะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมแต่ว่า มันเป็นกากน้ำตาลที่เราผลิตมาแล้วก็ สามารถใช้ได้ดีมันมีรสหวานมีคุณภาพนะครับ ถ้าเราจะเอาน้ำตาลมาใช้มันก็ต้องมาละลายน้ำตาลอีกเนาะอันนี้ก็เป็นกากน้ำตาลที่ผลิตเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็น รำละเอียดนะครับรำละเอียดอ้าวมาดูวิธีการทำแล้วครับเอารำละเอียดออกก่อน เอาพวก จุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่ออกก่อน ยังไม่ใช้ตัวนี้ เอาออกก่อน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมก็จะผสมไปทั้ง3ตัวเนี่ย ทั้งขุยมะพร้าว แกลบ นะแล้วก็ ขี้วัวแห้งนะขี้วัวงวดนี้แห้งยังเลยนะครับแห้งมากนะครับ แห้งมากนะก็ได้ผสม3ส่วนนี้เข้ากันก่อนครับแล้วถึงจะ มีส่วนผสมอื่นลงต่อไปนะครับ เอาเมื่อคลุกเคล้ากันเสร็จ ก่อนอื่นเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าส่วนอัตราส่วนผสม วัตถุดิบทั้ง3อย่างนะครับก็มีขี้วัว1ส่วน แล้วก็แกลบ1ส่วน มะพร้าวสับ1ส่วนนะครับ แล้วก็มาผสมกัน1ส่วนของผมก็คือ1กระสอบนะครับ หลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอา รำละเอียดโรยโรยโรยอย่างนี้ก่อนนะครับ โรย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 ลงไป รำละเอียดก็จะเป็น อาหารของจุลินทรีย์เนาะ จุลินทรีย์บางตัวก็อย่างเช่น EM ก็จะกินพวกนี้เป็นอาหาร ทีนี้ จุลินทรีย์ที่เตรียมมานะครับ ผมก็จะใส่1ขวด1ขวดนี่นะประมาณ 500-600 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ EM ลงไปครับ ใส่เป็นขวดไปเลยครับนี่ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมันปน ฮอร์โมนไข่นิดนึงก็ไม่เป็นไรเติมลงไป ดีทุกอย่างนะครับดีทุกอย่าง จุลินทรีย์จากหัวปลี ลงไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป จุลินทรีย์จาปวกลงไป น้ำหมักหรือจุลินทรีย์เปลือกมังคุดลงไป สุดท้ายก็กากน้ำตาล นะครับก็มีจุลินทรีย์หลายตัวที่กินน้ำตาลเป็นอาหาร ยกเว้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่กินน้ำตาลเป็นอาหารก็ไม่เป็นไร เอาไปรวมๆกันนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนๆมาหน่อย นะครับใช้ขวดนี้แล้วครับคน ท่านผู้ชมไม่มีอันไหนก็ไม่ต้องใส่นะอยากจะทำเฉพาะ ขี้วัวกับแกลบ ก็ได้จะทำขี้วัวกับ มะพร้าวสับก็ได้นะครับ ก็เลือกเอาว่าอันไหน จุลินทรีย์ มีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะครับสูตรผมนี่จะเป็นง่ายๆวิธีทำของผมจะเป็นง่ายๆมีไม่ครบไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องกังวล มีอันไหนใช้อันนั้นนะครับ มีอันไหนใช้อันนั้น แกลบรำละเอียดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ หรืออยากจะใส่มันก็จะมีขายตามร้านขายอาหารสัตว์ ไปสั่งไปจองเขาไว้นะครับ หรือไม่มีอาจจะใช้พวก ข้าวโพดบดอะไรพวกเนี้ยพวกมันอะไรพวกนี้มันบดอะไรพวกเนี้ยแป้งบดอะไรเนี้ยเอามาทดแทนได้นะ มันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ยที่มันบดมาเอามาทดแทนได้ ก็ใส่ปริมาณที่เหมาะสมนะครับอย่าใส่เยอะเกินไป นะใส่ปริมาณที่เหมาะสม นะครับเหตุผลที่ใส่ก็เพื่อแค่เป็นอาหารของจุลินทรีย์แค่นั้นเองครับนะ เอาเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะรดราดก่อน รดราดพอสมควรก่อนเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าก่อนอีกหลายรอบครับท่านผู้ชม อย่างน้อยอีก3รอบเหนื่อยอีก3รอบ นะทำปุ๋ยนี่เหนื่อยนะท่านผู้ชม เหงื่อไหลปึ๊ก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 นะ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยรดราดเพิ่ม เมื่อรดราดอย่างนี้ก็ดึงมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปทางนู้น นะครับ ทำปุ๋ยทำอะไรมันจะเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมมันไม่สนุก นะครับทำเกษตรนี่มันจะเหนื่อย ก็ต้องอดทนนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำน้อยๆก็ไม่ทำเยอะอย่างผมก็ได้ครับไม่ต้องทำอย่างผม ทำอย่างละกะละมังกะละมังก็ได้นะครับ แต่ผมนี่ทำไปใช้เยอะๆ ใครมาถามมาขอก็แบ่งใครมาซื้อก็ขายเนาะ หลังจากคลุกเคล้า พรมด้วย จุลินทรีย์ทั้ง 5-6 อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ความชื้นมันได้แล้วนะครับก็ ผมจะตักใส่ถังนี้นะครับท่านผู้ชม จะตักใส่ถังวันนี้ผมจะไม่ใส่กระสอบผมจะใส่ถัง ท่านผู้ชมมีกระสอบก็ตักใส่กระสอบ ถ้ามีถังก็ตักใส่ถังแล้วก็ หากระสอบมาปิดหน้าคลุมเพื่อรักษาความชื้นไว้ สำหรับปุ๋ยนี้ ผมคงจะหมักนานนิดนึง น่าจะเป็นเดือนขึ้นไปเพราะว่า ขี้วัวมันแห้ง ขี้วัวมันแห้งมาก เพราะนั้นถ้าจะหมัก7 วัน 15 วัน น่าจะยังไม่ย่อยสลาย ก็จะหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เป็นอย่างน้อยเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้า1 เดือนมันยังไม่ย่อยสลายดีผมก็ยังไม่ใช้ถ้ายังร้อนอยู่ ผมก็จะต่อไปเดือนครึ่ง ถ้ามันยังไม่ได้ก็เป็น2 เดือน นะถึงตอนนั้นแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับตอนนี้ก็จะตักใส่ถัง เพื่อที่จะเอาไปหมักไว้นะครับ ตักใส่ถังก่อนครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องทำอยากทำก็ไม่ต้องทำเยอะ เหมือนผมนี่ครับก็เอามาอย่างละ1 กระมัง1กระมังหรือ1 ถัง อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1เนาะก็ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เราก็จะได้มีปุ๋ย หมักชีวภาพที่พร้อมใช้งาน ซึ่งมีทั้งแกลบ มีทั้งขี้วัว มีทั้ง มะพร้าวสับ นะครับ รวมไปถึงจุลินทรีย์ต่างๆที่เอาเติมลงไปตั้ง 5-6 อย่างนะครับ ก็ คงจะเอาไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวที่เหลือเดี๋ยวผมจะตัก ต่อให้จบตักต่อให้จบแล้วก็ ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชม ที่ชมคลิปผมนี้แล้วก็ถ้าอยากจะทำ ก็นำไปประยุกต์เอานะครับไปดัดแปลงเอา พยายามผมพูดเสมอว่าทำเกษตร สูตรปุ๋ยหมักสูตรนู่นนี่นั่นเราไปดู YouTube มาจน เป็นหมื่นๆช่องก็ รวมถึงช่องผมด้วยเนี่ย ก็เอามาประยุกต์เอา พยายามดัดแปลงให้เป็นสูตรของตัวเองให้ได้ นะครับสูตรของตัวเองให้ได้ ทำอะไร ในเกษตร ที่เราทำในบ้านในสวนเราเนี่ยทำอะไรอย่าไปกลัว ลงมือทำเลยครับอย่าไปกลัว ใส่นู่นก็กลัวใส่นี่ก็กลัวใส่นี่ก็กลัวใส่นู่นก็กลัวไม่ต้องกลัว ผมบอกเลยครับอันนี้มันไม่ใช่ปุ๋ยเคมี นะครับใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์ก็เหมือนกันมันไม่ใช่เคมี จะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ กำหนดเอาเองครับกำหนดเอาเอง นะครับกำหนดเอาเอง ถ้าเราไปดูนู่นนี่นั่นมาเห็นแต่สูตรแล้วมันปวดหัวจำไม่ได้ แล้วมันทำให้เราพะวง นะครับแล้วก็กลัวเลยไม่ ได้ทำสักทีนะลองลงมือทำก่อน แล้วมันจะสนุกกับการทำ สนุกกับการทำทำแบบนี้มันได้แบบนี้ทำอย่างนี้มันได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับเราก็ประยุกต์หรือ apply หรือดัดแปลง เป็นระยะระยะระยะไปเหมือนผมทำปุ๋ย ที่ลงคลิปไม่รู้กี่คลิปแล้วเนี่ยผมก็พยายามประยุกต์ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับได้ชมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมก็เอาไปประยุกต์ต่อ ได้ไปดัดแปลงได้ ไปดัดเป็นสูตรตัวเองได้ผมไม่มีลิขสิทธิ์ นะครับยินดีเผยแพร่เป็นวิทยาทาน ให้กับพี่กับน้องเราที่รักสายการเกษตรเพื่อให้ ทำไปแล้วให้ดินอุดมสมบูรณ์ให้ดินมันดีมีพืชผักกิน มี ผักที่ปลอดภัย ไว้กินในบ้านในครัวเรือนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ได้คอมเมนต์เข้ามาได้ทักเข้ามาได้ตอบเข้ามาได้ถามเข้ามาแล้วก็ ที่ไม่ได้เม้นต์มาที่ได้ติดได้ชมอะไรมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ดูได้เห็นว่ามันเป็นประโยชน์มันมีประโยชน์ อยากจะแชร์ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนก็ยินดีครับเพื่อเป็นวิธีให้คนอื่นได้รับรู้เรียนรู้ต่อไปนะครับอยากจะชมคลิปต่อๆไปก็ กดติดตามและกดกระดิ่งทิ้งไว้ครับ ผมลงคลิปเมื่อไหร่มันก็จะไปแจ้งเตือนในมือถือของท่านท่านก็สามารถที่จะได้ดูและชมคลิปใหม่ๆก่อนใครก่อนเพื่อนวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ